สวัสดีค่ะ พ่วงข้างมีชัย ชาแนล วันนี้นะคะแม่ค้าจะพาไปชมนะคะว่าพ่วงข้างจากร้านมีชัยใช้เหล็กอะไรในการผลิตนะคะ แล้วก็เหล็ก จะเป็นเหล็กแบบไหนนะคะ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ ไปชมกันเลย พ่วงข้างจะผลิตจากเหล็กแป๊บประปานะคะ เหล็กแป๊ปประปาคาดแดงนะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาใหม่นะคะ เหล็กแป๊บประปาใหม่นะคะหกหุนหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ นี่นะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาคาดแดงนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา แน่นอนค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังพ่นสีนะคะ ทางร้านนะคะจะใช้แก๊ส ซี โอ ทู ในการเชื่อมนะคะ และทางร้านนะคะเราให้ความสำคัญกับรอยเชื่อมนะคะ ฉะนั้นเราจะเชื่อมรอยเชื่อมให้เต็มทุกจุดนะคะ เพื่อความแข็งแรงของตัวพ่วงข้างนะคะ เหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัดนะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วหนา สาม มิล จะหนามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กใหม่ด้วยนะคะ ส่วนรอยเชื่อมนะคะ ทางร้านเชื่อมให้เต็มทุกจุดนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ทางร้านเน้น สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ลูกค้าซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ส่วนอาร์มนะคะ ทางร้านจะใช้เหล็กรางน้ำทำนะคะ เหล็กรางน้ำนี้คือจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับบรรทุกนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กรางน้ำใหม่ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับรายละเอียดเหล็ก ที่ใช้ในการผลิตพ่วงข้างของร้านมีชัยค่ะ ทางร้านนะคะขอย้ำ อีกเพิ่มเติมนะคะว่าทางร้านใช้เหล็กใหม่นะคะที่มีคุณภาพในการผลิตนะคะเป็นเหล็กใหม่ทั้งคันเลยนะคะเราให้ความสำคัญ ในเรื่องของคุณภาพของสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะคะรอยเชื่อมนะคะ ทุกๆอย่างองค์ประกอบของตัวพ่วงข้างนะคะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าพ่วงข้างจากร้านมีชัยนะคะมีคุณภาพแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะสอบถามเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก สำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่ค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ